สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณเพื่อนและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ คุณผู้ชมว่าบีทำอะไรคะ นี่ค่ะ มีมีดกับไม้ไผ่ ไม้ไผ่ ขออภัยเสียงดังนะคะ เดี๋ยวบีจะให้ดูว่าบีทำอะไรนะคะ นี่ อันนี้คือไม้ไผ่ที่เอาออกมาแล้ว เอาใส่กระสอบต้องสวมถุงมือนะคะ เพื่อที่ว่าไม่ให้ไม้ไผ่บาดมือเรานะคะ ไม้ไผ่นี้เอามายังไง เดี๋ยวบีจะให้ดูนะจ๊ะ นี่จ้า นี่ค่ะ บัง Khao Lam เห็นไหม นี่ อันนี้ที่ดำๆนี่คือกะทินะคะ ข้างบน เราต้องไปเอาตรงหน้านี้ ตัดหน้าทิ้ง Khao Lam ทำไมยาวอย่างนี้ ไม่ต้องถามบีด <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าข้าวหลามภูเขานะคะ ข้าวหลามที่อยู่บนภูเขาค่ะ นี่ เอาเป็นไม้ไผ่ที่อยู่บนภูเขา ไม้ไผ่นี้ใช้ทำ Khao Lam โดยตรงนะคะ เดี๋ยวบีดจะเอาข้างในเขาออกมาให้ดูนะคะ มีดยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยค่ะ ไม่ใช่ไปซื้อมานะคะเพื่อนค่ะ อันนี้เอามาจากวัดพี่ชายนะคะ วัดที่พี่ชายบีดอยู่ วัดป่านะคะ โยมเป็นคน อ่า เป็นคนเผาให้ บีดไปทำบุญพ่อนะคะ ที่นู่น แล้วก็โยมเผา เผาในงานบุญนั่นแหละ แต่ว่าโยมแบ่งไว้ให้บีดเอามากินที่กรุงเทพนะคะ โยมของพี่ชายนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวบีดจะแกะออกให้ดูนะคะ ว่าจะสวยไหม ข้างในจะสวยไหมเนาะ รอสักครู่ค่ะ มีทั้งหมด สิบอัน นี่จ้ะ บีดเหลาเนี่ยค่ะ เหลา Khao Lam เนาะ เดี๋ยวบีดจะให้ดูว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้เรา เราแล้วไปโดนอะไรนะ มีด มีดไปโดนเขาเนาะ บ้องใหญ่ๆก็มีนะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ Khao Lam เอามา Khao Lam เป็นไม้ ไม้ไผ่ภูเขานะคะ ภูเขาที่สูง ไม้ไผ่ที่ใช้ทำ Khao Lam โดยตรงนะคะ นี่ เดี๋ยวบีดจะแกะให้ดูนะคะว่าข้างในจะเป็นยังไงนะคะ จะแกะให้ดูอันนึงนะคะ ตอนที่ยังเรายังไม่เอาไม้ไผ่ออกตรง ออก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรเนาะ ตรงสีเขียวออกก็จะเป็นแบบนี้ นี่ อันนี้จะคมมากเลยค่ะ ต้องใส่ถุงมือนะคะ เดี๋ยวบีจะเอา Khao Lam ออกให้ดูนะคะ ว่าแกะออกแล้วจะติดบ้องไหมนะคะ ฉันไว้ตรงนี้ก่อน เพื่อนๆค่ะ ฉีกออกมาแล้วค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ Khao Lam เป็นแบบนี้ค่ะ ใครจะกินบ้างคะ มาค่ะ กิน Khao Lam ไหมคะเพื่อนๆคะ ขออภัยเสียงรบกวนนะคะ นี่ค่ะ ข้าวหลามยาวเนาะ ขออภัยเสียงรบกวนนะคะ เพื่อนๆก็อย่าออกกล้องเนาะ ดังป้องแก้งก้องแก้งก้องแก้งก้องแก้งจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ใครจะกินก็มานะคะ